Read My Lips โดยครูพัฒน์พลเรือตรีหญิงดรพัชรา วรักษร
Read My Lips วันนี้ ขอนำคำพูดของบุคคลยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์คนหนึ่ง ซึ่งเป็น กษัตริย์นักรบชาวกรีกโบราณ คือ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช พูดไว้สั้นๆ แต่กินใจมากว่า There is nothing impossible to they who will try ซึ่งมีความหมายว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่มีความพยายาม อันนี้ตรงกันเลยนะคะ กับสุภาษิตโบราณโบราณของไทยที่บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ก็เช่นเดียวกันค่ะ อเล็กซานเดอร์มหาราชประสบผลสำเร็จยิ่งใหญ่ได้ก็เพราะว่า ท่านพูดเอาไว้ว่า there is nothing impossible to they who will try จงพยายามต่อไปนะคะ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จในทุกๆอย่างค่ะ
ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า